สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวสยองขวัญเกิดจากชีวิตจริงของสาวคนหนึ่ง ที่ได้พบเจอกับอาถรรพ์ของมโนราในคืนเดือนมืด เรื่องราวเริ่มต้นที่บ้านตากับยาย ในอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง พื้นที่ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ มีภูเขา ถ้ำ และป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่ระเบียงบ้าน เสียงประหลาดก็ดังขึ้นในความเงียบยามดึก ตึง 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 โป๊ะ เสียงตีทับตะโพนดังแว่วมาพร้อมกับเสียงขับร้องกลอนของมโนราอันโหยหวน เป็นเสียงชายคนหนึ่งที่ร้องไปสะอื้นไป ราวกับกำลังร่ำไห้ด้วยความเศร้าโศก เสียงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามา จนกระทั่งเธอเห็นร่างของชายคนหนึ่งกำลังรำมโนราผ่านหน้าบ้านไป ด้วยท่วงท่าที่งดงามแต่ชวนขนหัวลุก รุ่งเช้าเมื่อเธอเล่าเรื่องให้ตาฟัง จึงได้รู้ความจริงว่านั่นคือตาชิน อดีตนักแสดงมโนราที่หลงรักสาวคนหนึ่งจนถึงขั้นทิ้งอาชีพ และลบหลู่ครูมโนราด้วยการเผาและทำลายเครื่องแต่งกาย รวมถึงอุปกรณ์ทั้งหมด แต่เพียงไม่กี่วันเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนของร่างในชุดมโนรามายืนล้อมบ้าน พร้อมเสียงร้องกลอนที่น่าสะพรึงกลัว จนในที่สุดก็กลายเป็นคนวิกลจริตต้องเดินรำมโนราและร้องเพลงในยามดึกทุกคืน เรื่องราวนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เราเคารพและให้เกียรติในสิ่งที่ควรเคารพ โดยเฉพาะศิลปะการแสดงอันทรงคุณค่าอย่างมโนราที่สืบทอดกันมาช้านาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยครับ ในเรื่องราวน่าขนลุกตอนต่อไป สวัสดีครับ